มาแล้วนะครับกิจกรรมวันคริสต์มาส มันต่อจากกิจกรรมวันฮาโลวีนเลยนะครับผม คือตอนนี้ การตกแต่งเนี่ยมันจะย้ายมาตรงใจกลางเมืองครับผมที่จริงถ้าเกิดเป็นวันฮาโลวีนเนี่ยมันจะอยู่ตรงสุดขอบ map นู่นเลยครับจะตั้งอยู่ในป่าแต่ว่ากิจกรรมของวันคริสต์มาสอ่ะจะอยู่ใจกลางเมืองอ่ะเป็นจัตุรัสกลางเมืองนะอันนี้ก็จะเป็นหอสมุดของ Bloxburg เขา เนี่ยก็จะตกแต่งตามนี้นะครับผมของมีตามนี้เลย มันก็จะมันก็จะเหมือนกับของวันฮาโลวีนเลยครับก็จะมีอ่า dashboard ไว้ให้เราดูนะครับว่าตอนนี้ใครเก็บ ticket ไว้เยอะมากแค่ไหนแล้วตอนนี้ผมก็ อยู่ที่สี่นะครับเก็บได้ประมาณเจ็ดร้อยอ่าบางคนมันเก็บได้ตั้งเป็น หมื่นแปดพัน เลย ticket ก็รูปร่างเหมือนเดิมเลยครับผมไม่มีการเปลี่ยนโมเดลใหม่ยังเป็นรูปร่างสีแดงอยู่ตอนนี้ผมก็มีอยู่ ห้าพัน ticket นะครับอันนี้ไม่ได้เติมนะไม่ได้เติมบอกไว้ก่อน ได้จากการเล่นกิจกรรมแล้วก็มันจะเหมือนตรงฮาโลวีนตรงที่ว่าถ้าเกิดเป็นวันฮาโลวีนเนี่ยเราต้องไปหน้าบ้านคนอื่นเขาแล้วก็ให้ขนมเขาใช่ปะแต่อันเนี้ยมันเปลี่ยนใหม่หมดครับคือเราต้องไปตักหิมะให้เขาแล้วเราก็จะได้ ticket มาซึ่ง ticket ที่เราได้มาเนี่ยมันได้แค่ห้าอันเออมันน้อยมากๆอ่ะได้แค่ห้าอันเองถ้าเกิดเป็นวันอ่าฮาโลวีนเนี่ยมันได้มากกว่านี้ เนี่ยพอเราได้ ticket มาเราก็จะเอามาแลกของตามนี้ มันก็จะมีอ่าเป็นโคมไฟกับปล่องไฟแล้วก็เป็นโมเดลบ้านจิ๋วและนี่ครับสิ่งที่ผมโคตรสนใจเลยครับ มันเป็นรถเว้ยและสามารถขับได้ด้วยนะไม่ได้เป็นไม่ไม่ได้เป็นของตกแต่งนะครับมันเป็นรถที่สามารถขับได้เลย เป็นรถไฟ โอ้แล้วคิดดูดิต่อยาวเป็นขบวนขนาดเนี้ยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีขายนะครับต้องรออีกเก้าวันถึงจะสามารถซื้อได้อ่ะเราก็ลองคุยดูก่อน เนี่ยครับของก็จะแลกตามนี้นะ เนี่ยคือทุกอย่างที่เห็นเนี่ยคือผมมีหมดแล้วเพราะว่าผมได้มาจากเทศกาลเมื่อก่อนนู้นน่ะปีสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสองเนี่ยตอนนั้นเราสามารถเอาเงินน่ะไปซื้อได้เลยครับผมไม่ต้องเอา ticket ไปแลกตอนนี้เขาก็ปรับเปลี่ยนใหม่ให้เอา ticket แลกได้เท่านั้น เนี่ยพวกนี้คือผมมีทุกอย่างแล้ว ขาดอย่างเดียวคือรถไฟเนี่ย เนี่ยต้องรออีกเก้าวันถึงจะสามารถซื้อได้ตอนนี้ผมยังซื้อไม่ได้นะผมต้องเล่นกิจกรรมก่อน โดย ticket ที่เราสามารถหาได้ตอนนี้มีแค่สองอย่างครับผมก็คือการไปเก็บตามบ้านครับผมก็คือเดินไปหน้าบ้านคนอื่นเขาจะมีหิมะวางอยู่ครับแล้วเราก็ไปตักอ่ะเดี๋ยวเราไปทำให้ดูกันดีกว่าว่าว่ามันเป็นยังไง เก็บหิมะ เนี่ยครับ เราสามารถซื้อของได้นะจะมีของขายตามนี้ ก็จะมีขนมของตกแต่งบ้านเนี่ย interact ได้หมดแล้วผม ดูได้ว่าอยากได้อะไร เนี่ยนั่งได้หมดนี่คือบริเวณของลานกิจกรรมนะครับก็จะตกแต่งประมาณนี้ อ่านี่ก็เป็นค่า dashboard ให้ให้ดูนะผมว่าเราเล่นกิจกรรมไปถึงไหนแล้วอันนี้เป็นลานกิจกรรมนะครับ กิจกรรมในการสะสม ticket ตรงนี้ก็จะมีการให้ซื้อต้นไม้คริสต์มาสด้วยครับผมเป็นลานตรงนี้ เนี่ย ก็จะมีทอมมาอยู่ตรงนี้หนึ่งคนนะครับตกแต่งประมาณนี้เลยคือมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะยังตกแต่งโมเดลเดิมเลยก็คือขายต้นไม้ ส่วนอ่าสวนสาธารณะตรงนั้นน่ะก็จะเป็นลานสเก็ตอ่ะถูกเปลี่ยนใหม่ถ้าเกิดเป็นวันฮาโลวีนเนี่ยมันจะเป็นหลุมศพใช่ป่ะอ่าจะเป็นหลุมศพแบบเมืองร้างเป็น graveyard ประมาณเนี้ยอันนี้คือเป็นลานสเก็ตเราเข้าไปเล่นได้ เล่นท่าได้ด้วยนะครับอ่ากดหมุน ลองเล่นท่าอย่างอื่นดูสินี่มีท่าอะไรบ้างเนี่ย ยังเหมือนเดิมหมดเลย ปีที่แล้วผมก็มาเล่นนะ เนี่ยเขายังไม่เปลี่ยนโมเดลใหม่เลยนะครับเนี่ยยังเป็นท่าเดิมๆอยู่เลย คือ Bloxburg เนี่ยผมตามทุกปีครับ ชอบมาก โอเคไป เรากลับรถกันดีกว่า เดี๋ยวมันจะ reset รถในห้าที ถ้าเกิดเราไม่เอาไปจอดในที่ที่ถูกต้องนะ มันจะแบบ warp รถเราหายเลย นี่ครับ มันจะเป็นรูปอย่างนี้ครับผม หน้าบ้านผู้เล่นคนอื่นนะครับ ให้เราเข้าไปตัก ticket ดูเหมือนเขากำลัง เอ เอฟ เค อยู่นะ แล้วกด E แล้วผมทำความสะอาด นะครับ ได้มาแล้วห้า ticket ได้ห้าอันถือว่าน้อยมากๆเลยนะ ถ้าเป็นกิจกรรมฮาโลวีนเนี่ยมันได้เยอะกว่านี้อีก กดไป ห้าอัน แล้วก็มันจะ cooldown ประมาณห้านาทีนะครับ หิมะพวกนี้ก็จะกลับมากองเหมือนเดิม แล้วให้เราสามารถกดมาตักได้เรื่อยๆ เพื่อฟาร์ม ticket เอา เอ้า บ้านละแวกนี้มันกดออกจากเกมหมดแล้วนี่ว่า ไม่มีให้ตักเลย เอาไปละแวกอื่นดีกว่า ละแวกฝั่งนู้น นี่ครับ หิมะกองเต็มเลยครับผม ละแวกเนี้ย ดูดิ เต็มเลย เราก็กด E เลยนะครับผม ปั๊มฟาร์มไปเรื่อย ได้ทีละห้าอัน ทีละห้าอัน แต่ที่แน่ผมไม่ได้ฟาร์มอย่างนี้หรอกครับผม เพราะว่ามันมันน้อยเกินไปเนี่ยได้ทีละห้า ผมไม่ได้ใช้อันเนี้ยเป็นวิธีการฟาร์มหลักในการได้ ticket มา ผมไปเล่นตรงลานกิจกรรมอ่ะ ตรงใจกลางเมืองอ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูว่าผมว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราเก็บ หิมะไปก่อน กวาดหิมะไป เอา ticket นะได้ทีละห้าเราก็เอา นะครบละ เนี่ยกองเนี้ยทั้งหมดเนี่ยได้ประมาณยี่สิบห้าอัน คือบ้านหนึ่งหลังเนี่ยเราตักรวมทั้งหมดได้ประมาณยี่สิบห้า ticket ซึ่งแน่นอนว่ามันน้อยมากๆครับผม ถ้าเกิดเราอยากได้ ticket เร็วๆเนี่ย เราต้องไปลานกิจกรรมข้างหน้าเลยครับผม มันจะเหมือนกับอ่าวันฮาโลวีนน่ะที่แบบให้เราเข้าไปเป็นประตูมิติอ่ะ แล้วมันก็จะ warp เราไปที่หมู่บ้านผีสิงไล่จับผีอ่ะเป็นเป็นกิจกรรม Ghost Hunt อ่ะจะได้ป่ะที่ผมเล่นให้ดู อ๋อแล้วก็อีกอย่างนะครับ ให้เรากดตรงนี้ด้วยครับผมตรงอีเวนต์แล้วเราก็ไปเช็คชื่อเข้าประจำวันนะครับ ตอนนี้ผมก็เช็คชื่อไปแล้วสามวัน อ่ะวันที่สี่เอาวันนี้วันที่สามนี่ว่ายังกดไม่ได้อ่ะผมเช็คชื่อไปละ วิธีเล่นกิจกรรมนะครับผมให้เราเข้าไปในตรงวงเนี้ยเนี่ยมันจะมีวงกรอบเนี่ยให้เรากดเข้าไปเลยเดินเข้าไป มันก็จะนับถอยหลังทีนี้ มันจะมี เอ็น พี ซี เนี่ยยืนอยู่ครับผมแล้วเขาก็ต้องแล้วเขาก็จะอ่าบอกความต้องการว่าอยากได้อะไรคนนี้อยากได้ผ้าผ้าพันคอสีแดงอ่ะเราก็เดินไป ก็จะมีถุงผ้าพันคออยู่อย่างเงี้ยเราก็หยิบไปให้เขา สะสมได้สูงสุดคือสามสิบหกคนนะครับผมตอนนี้ผมเก็บไปแล้วหนึ่งคน เก็บไประหว่างทางมันมี drop เรื่อยๆครับ ทีนี้เราก็ต้องตามหาคนที่ต้องการผ้าพันคอสีแดงอ่ะกดให้ไป เอ้ยผ้าพันคอมันไม่ drop แถวนี้เลยอะเราต้องไปหยิบฝั่งอื่นเนี่ย สีฟ้าอย่างเงี้ยหยิบไปให้เขา เอ้ยผมเห็นสีแดงอันหนึ่งถุงตรงนั้น มันจับเวลาอยู่นะครับประมาณสองนาทีตอนนี้ก็เหลือประมาณสามสิบวิแล้วผมเข้ามาเล่นไม่ทัน มันเป็นแบบอ่านับเวลาแบบ global เลยครับผมก็คือไม่ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอ่ะมันก็นับเวลาหยุดเสมอ คนนี้ต้องการสีแดงอ่าเราหยิบสีอะไรมาสีฟ้า แถวนั้นมีคนไหมไม่มีต้องเดินมาแถวนี้เลย โอ้สิบห้าวิผมสะสมได้แค่เจ็ดคนเองอ่ะเพราะว่าเวลามันน้อยครับ อ่ะให้ไป โอ้ไม่ทันละห้าวิ สามวิเอาแปดคนอ่ะเก้าคนก็ยังดีเรียบร้อยได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบ ticket เนี่ยครับมันได้เยอะมากๆถ้าเกิดเราไปกดตามบ้านเนี่ยไปตักหิมะเนี่ยมันได้ทีละห้า ticket ซึ่งแน่นอนว่ามันน้อยเกินไปครับผมและมันช้ามากเรามาเล่นกิจกรรมแบบนี้ดีกว่าครับผมมันฟาร์ม ticket ได้เร็วที่สุดละนี่ครับ นี่มันก็จะ cooldown ประมาณสองนาทีกว่าๆตอนนี้ก็เหลือหนึ่งนาทีสี่สิบวิมันคือนับเวลา global ไว้นะครับคือคนในเมืองทุกคนเนี่ยสามารถมาเล่นได้หมดทุกคนเข้าไปในวงได้เลย แต่ตอนนี้ก็นับเวลาอยู่รอเขานับเวลาเสร็จแล้วเราเข้าอ่าเข้าไปเล่นทีหลัง อันนี้ก็เป็นค่า dashboard นะผมตอนนี้ผมก็ทำไปได้ประมาณเก้าคนนะผมเคยทำได้สูงสุดคือประมาณสี่สิบสองคนนะครับเคยทำได้เมื่อเซิร์ฟก่อนแต่ว่ามันไม่เอามานับรวมไง มันจะ reset ทุกๆครั้งที่เราย้ายเซิร์ฟใหม่ตอนนี้ผมก็ได้ทำได้ประมาณเก้าคน อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึง หนึ่งนาทีสิบวิไอ้เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นใหม่เนี่ยเนี่ยแหละครับคือวิธีการฟาร์ม ticket ที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้ ส่วนกิจกรรมตามหาเอลเนี่ยผมจำได้ครับผมเคยเล่นเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี่แหละผมรู้ว่าเอลอยู่ตรงไหนครับมันจะอยู่บริเวณอ่าประภาคารตรงที่กล้องส่องดูดาวอ่ะเอลมันจะไปหลบอยู่ข้างๆมุมครับผมตอนนี้กิจกรรมก็ยังไม่มานะรอ coming soon อยู่ผมไม่แน่ใจว่าพอเป็นกิจกรรมอันใหม่แล้วเนี่ยมันจะย้ายตำแหน่งอ่า position ของเอลหรือเปล่าเพราะว่าปกติเนี่ยเอลมันจะอยู่ตรงนู้นตลอดเลยครับเนี่ยอยู่ตรงหอดูดาวอ่ะให้เราเดินไป เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันเดี๋ยวขอเล่นกิจกรรมนี้สักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่ามันเหลือประมาณสิบวิละ อ่ะสิบกว่าวิรอสักครู่ อ่ะเข้าไปเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย กดปลา ปลาใส่เขาใช่ไหมเนี่ย เอาปลาได้แค่ครั้งเดียว เออโอเค เมื่อกี้กิจกรรมมัน เอาอ่าผ้าพันคอกับ กับหมวกไปให้เขาอันนี้กิจกรรมปลาหิมะละ นี่เนี่ย ปาโดนให้หมด อันนี้นะสนุก เนี่ยไวดีครับ ปาให้ครบสามสิบหกคนโอ้สบายมาก เอ้า respawn ไปที่อื่นละ นี่นี่คนนี้คนนี้ รู้สึกว่ามันจะชี้หน้าเราก่อนนะ เวลามันเห็นหน้าเราอะมันยังไม่ปาในทันที นี่เนี่ย นี่เนี่ย <laughs> เก็บได้อีกไหม เก็บได้อีก เฮ้ยทำไมบางคนแต่งตัวแปลกๆด้วยวะ เนี่ย Easter egg เหรอ ตอนนี้ก็มีสิบหกคนแล้วที่ผมทำได้ อ่ะปาไป ไอ้ปลาหิมะเนี่ยเล่นง่ายสุดละ พอเป็นอ่าอันที่เราเอาผ้าพันคอไปให้เขาเอาหมวกไปให้เขาเนี่ย รู้สึกว่ามันจะมันจะยากนะ เพราะหมวกมันสุ่มไง แล้วเราก็ต้องเอาหมวกไปให้คนที่แบบต้องการด้วย แต่ละคนก็ต้องการไม่เหมือนกัน บางคนต้องการผ้าพันคอสีแดง บางคนต้องการหมวกสีฟ้าอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นการปาหิมะเนี่ย ก็แค่เก็บแล้วก็ปา ไม่ต้องแยกว่าใครต้องการแบบไหนด้วย อันเนี้ยเร็วสุดเนี่ยผมชอบเลยสนุกเลยเนี่ย มีอีกไหมเนี่ยทำได้ยี่สิบห้าคนแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเกิดฝั่งนู้นกันนะครับ นี่ปาไป โอ้มันไม่มีใครปากลับมาเลยว่ะ หยิบเนี่ยชี้หน้าชี้หน้า อุ้ยอืมปาทัน ทำได้ยี่สิบแปดคนละ อ่ะเหลือประมาณไม่กี่คนเองเดี๋ยวก็จะผ่าน มีอีกไหมเนี่ย เอ้ย ไม่ spawn แถวนี้หน่อยเหรอ เอา spawn ตรงนั้นหนึ่งคน เอ้า ไปไหนหมดเนี่ย เอาผมไม่เห็นเลยเนี่ย spawn หายหมดเลย เนี่ยหมดแล้วเนี่ยยี่สิบเก้าคน มีอีกไหม เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีคน spawn แล้วอะ อ๋อตรงนั้นหนึ่งคน เสื้อสีชมพู เอ้า ทั้ง map มีแค่คนเดียวเหรอเนี่ย นี่เนี่ย สงสัยว่าเรา <laughs> เล่นโหดเกินไปหรือเปล่า บอทมันก็เลยเกิดไม่ทัน เนี่ยขาดแค่หกคนเองเนี่ย ห้าคนเองเนี่ย ตอนนี้ผมได้สามสิบเอ็ดคนละ ขาดอีกห้าคนนะครับ จะก็จะครบกำหนดละ แต่ว่าผมเคลี้ยงไปเยอะเลย เขาเลยไม่เกิดกันนะครับ เกิดไม่ทัน มีอีกไหมเนี่ย ไม่มีแล้ว สิบวิ อ่า เวลาก็จะหมด ผมว่า อ่า เอ็น พี ซี เขาเกิดไม่ทันครับ <laughs> เวลาหมดก่อน เรียบร้อย ยังไงผมก็ชนะ แต่เราก็ได้เยอะอยู่นะ ตั้ง สามสิบเอ็ด คน ได้มา สองร้อยสี่สิบ โอ้โห เยอะมาก นี่ครับ dashboard ของเรา ได้ สามสิบเอ็ด สกอร์เลยครับ เยอะมาก นี่ครับผม คือวิธีการฟาร์ม ticket ที่ดีที่สุดครับผม ไวที่สุด แล้วก็สนุกที่สุดนะครับ คือมันดีกว่ากิจกรรม Ghost Hunt ซะอีก เพราะ Ghost Hunt เนี่ยมันต้องรอคนเข้ามาในวงไง ถึงจะสามารถเริ่มกิจกรรมได้ แล้วก็ต้องเข้าได้สูง อ่า เข้าได้มากกว่า สองคนนะ มันเล่นแบบ มันต้อง มันบังคับให้เราเล่นเนี่ยประมาณสามคนครับ เข้าไปประมาณสามคนถึงจะเริ่มเล่นได้ อันนี้คือเราเข้าไปหนึ่งคนเล่นได้เลยครับผม จะกี่คนก็ได้ ผมว่าอันนี้สนุกกว่า แล้วก็ฟาร์ม ticket ได้ไวกว่าด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราไปหาเอลกันดีกว่า เอลที่ผมว่านะครับ ก็คือมันจะอยู่ตรงหอดูดาว เดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่า นี่ครับหอดูดาวมันจะอยู่ตรงนี้นะ เอลอ๋อเอลยังอยู่ที่เดิมนี่ไง นี่ครับผม นี่คือตัวเอลนะครับผม ถ้าเกิดเป็นกิจกรรมเมื่อสมัยก่อนเมื่อหลายปีแล้วนะผมก็คือเอลตัวเดียวกันเลยเนี่ยไอตัวเนี้ย มันจะมาหลบอยู่ตรงมุมนี้ครับผม ที่จริงมันจะเป็น skin เอลนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น noob แล้วอ่ะ skin noob นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าพอเป็นกิจกรรมตอนนี้เขาจะอ่า reset ตัวละครไหมก็คือเอาตัวละครเอลเนี่ยไปไว้ที่อื่นแล้วแล้วให้เราไปตามหา ตรงนี้ก็อาจจะใช้ไม่ได้ผลนะครับ แค่บอกไว้ก่อนนะว่า ตรงนี้จะมีเอลอยู่หนึ่งตัวนะ ถ้าเกิดกิจกรรมมันบอกให้เราเล่น อ่าเราก็จะมาตามหาเอลตรงนี้กัน แต่ต้องรอดูก่อนว่ากิจกรรมเนี่ยมันจะให้เราทำอะไร เพราะตอนนี้ยังเป็น coming soon อยู่ น่าจะประมาณอีกอีกประมาณ เก้า วันมั้ง อ่า มาตามอ่ารถไฟเลย รถไฟที่เราสามารถแลกซื้อได้อ่ะกด shop เนี่ยครับรออีก เก้า วัน ผมว่ามันน่าจะมาพร้อมเอลแหละ แล้วก็ถ้าเกิดเราเก็บสะสม ticket เนี่ยครบ สามหมื่น อันเนี่ยเราก็จะได้ถ้วยรางวัลมานะครับ นี่เอาไว้โชว์ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ หกพัน ผมไม่แน่ใจนะว่าทำไมมันไม่นับให้ผมวะ ผมมี หกพันสามร้อย แต่ในเนี้ยบอกว่าผมมี หนึ่งพันสองร้อย เออมันไม่นับให้วะ นี่ก็บ้านของผมนะครับอยู่ตรงนี้ เป็นบ้าน Nordic House ผมก็แต่งตามสไตล์วันคริสต์มาสเลยนะ ก็คือมีหิมะตกเนี่ยเต็มไปหมดเลย สร้างภูเขาเทียมขึ้นมา ตรงนี้ก็จะมีริมน้ำแล้วก็มีรูปปั้นนะครับผม อันนี้คือรูปปั้นจากเมื่อปีที่แล้วนะ เออผมก็เอามาตั้งโชว์ไว้ตรงนี้แหละ ผมตามทุกปีครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่อบไอน้ำนะครับผม เราสามารถเข้าไปนั่งอบได้ อ่ะ กดนั่ง อ่ะ อย่าลืมปิดประตูด้วยนะ อ่ะ ปิดปิดปิด เอ้ย ไม่ใช่ ปิดประตูไม่ใช่แบบปิดการใช้งาน อันนี้ปิดประตูโอเค ก็จะได้บวกพลังงานเพิ่มทีละหนึ่ง หนึ่งหน่วยนะค่อยๆเพิ่ม ค่อนข้างน้อยก็คือตกแต่งไว้สวยงามเฉยแหละ แต่ใช้จริงๆคงใช้ไม่ค่อยได้ผล ปิดไปก่อน รู้สึกว่าจะมีรถคันใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ เนี่ยครับ ราคา สามหมื่นห้าพัน เหมือนมันเป็นรถของมิสเตอร์บีนเลยอะถ้าเกิดเราแต่งให้เป็นสีเขียวสีออกเหลืองๆอะเออใช่เลยแบบนี้แหละครับ <laughs> และนี่ก็ยังซื้อไม่ได้นะครับผมต้องรออีกประมาณ เก้า วันถึงจะซื้อได้ ใช้ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ticket ตอนนี้ผมก็มีอยู่ หกพัน คือผมไปเล่นกิจกรรมใจกลางเมืองอ่ะ อีกนิดหน่อยผมก็สามารถซื้อได้ละ อีกนิดเดียวเอง ความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นี่ถือว่าโคตรช้าเลยนะ เออ ช้ามากๆ แต่คุณภาพก็สวย ความสนุกก็ได้ตั้งสี่ อะไรคือความน่าเชื่อถือวะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ รออีกเก้าวันนะครับผม มันเอามา preview ได้ปะ ขอดูหน่อย กด เอากด preview ไม่ได้ preview ก็คือแบบเอามาตั้งอย่างเงี้ย แต่ยังไม่ได้ซื้อนะ แต่ว่ามันยังกดไม่ได้อ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร รออีกเก้าวันนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูว่ารถมันเป็นยังไง มันคันใหญ่อยู่นะ มันเป็นรถแบบรถพ่วงต่อกันอ่ะ แต่มันคือรถไฟนะครับผม โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับผม เดี๋ยวพอรถคันนี้มันซื้อได้อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหน ไอ้รถวันฮาโลวีนผมก็ยังเก็บไว้อยู่นะ เอาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผม ไอ้บ้านที่ผมจำได้ป่ะที่ผมซื้อบ้านให้ดูอ่ะ ที่ใช้ ticket ในการซื้อ ตอนนี้มันก็กลับมาแล้วครับ เนี่ยครับ กดไปที่หน้าเปลี่ยนเมนูบ้านแล้วก็มาดูตรงแคตตาล็อก นี่ เนี่ยครับ ราคา สองพันห้าร้อย Ticket กับเงินอีก ห้าแสน เราก็จะได้บ้านแบบ <coughs> บ้าน holiday มานะครับผม เป็นบ้านอย่างนี้ นี่ ออกจะสวยเลยนะครับผม แต่ผมว่ามัน มันยังไม่โดนใจผมว่ะ มันก็แค่ตกแต่งทั่วไปเนี่ย ผมก็สามารถตกแต่งได้อย่างนี้นะ มัน มันไม่จำเป็นต้องซื้อหรอก แต่ว่าไอ้บ้านผีสิงจากวันฮาโลวีนเนี่ยที่ผมได้มา อันนั้นก็สวยอยู่ มันตกแต่งแบบบ้านร้างเลยครับผม เนี่ยสำหรับ อ่า บ้านในกิจกรรมต่างๆเนี่ย เขาก็จะเอามาใส่ในแคตตาล็อกให้เราสามารถไปซื้อได้ครับผม เป็นบ้านสำเร็จรูปนะ โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ